ทำไมมันวอลแหวงแหวงคุณได้ค่าโฆษณามาปะเนี่ย
เปล่าผมกินประจำเนี่ยลองเปิดดูดิ ว่างเปล่าเพราะผมกินหมดแล้ว โอ้มีงอนมีงอนแล้วที่คุณแกล้งผมอ่ะ โอ้โหถ้าเป็นไม่พูด เฮ้ยผมขอโทษ
เก็บเอาคำว่าเสียใจกองไว้ตรงนั้น
แต่ผมมีแผนให้คุณได้กินอะไรแบบฟรีๆนะ
ผมไม่อยากร่วมด้วยหรอกแผนแบบนั้นอ่ะ
อืมว่าจะให้กินอะไรอร่อยๆสักเจ็ดแปดอย่าง ไปไหนอะ
ไปกินอะไรอร่อยๆสิไปเริ่มแผน นางเป็ดอ่านดิหน้าซองเขียนว่าอะไรอ่ะ
โอ้โหย
ภาษาไทยมันยังอ่านไม่ถูกเลย
เฮ้ยดูถูก
เฮ้ยหมาเห่าอะไรเยอะแยะเขาจะถ่ายงาน
เฮ้ยเจ้าอ้วนด่าปุ๊บเงียบปั๊บเลยสงสัยเจ้าของเขาได้ยิน
เฮ้ยโกด็อกเงียบดิ
อืมโจนี่มีปัญหากับหมา
เออมันเงียบจริงว่ะสงสัยเจ้าอ้วนพูดกับหมารู้เรื่อง
เฮ้ยผมไม่ใช่หมา
โอ้ยมาช้าจริงๆเลย
ฉันซื้อไมโลแท่งมาแล้ว
แต่ฉันอยากกินที่เป็นน้ำแล้วก็เป็นขนมปัง
ไม่มี
ไม่มีขายหรอ
ไม่มีตังค์แล้ว
เอ้ยบ่นอะไรฉันไปหาซื้อพิซซ่าอยู่จ้า
โอ้โหหิมะจะตกปะเนี่ยนางเป็ดซื้อพิซซ่ามาเลี้ยง
ปากดีไม่ต้องกิน
เฮ้ยนางเป็ดใจดี
เออเดี๋ยวเราเล่นเกมเสร็จนะแล้วก็ไปอุ่นพิซซ่ากินกัน
เอ้ยพวกคุณนี่ไม่เคยมีน้ำใจเลย
น้ำใจแหละ
คุณไม่เห็นเจ้าอ้วนลง story อะฮะ
นางเป็ดมันไม่รู้จักภาษาอังกฤษ story คืออะไร
ฉันรู้จักมันหมายถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้จ้ะ
เออเจ้าอ้วนมันเจ็บขาอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมเราไม่ไปเยี่ยมเพื่อนอะดักกี้
แกชวนฉันมาเล่นเกม
เออลืม
กี้โชคดีว่ะคอมว่างเลย
ฉันใช้ความสวยไล่คนอื่นไปหมดแล้วว่ะ
หรอ หืม เดี๋ยวนี้เขามีรสอุ่นงาองุ่นด้วยเหรอ
อืมมีสิมี
เราก็งบน้อยซะด้วย อืมกินของสี่เหลี่ยมให้ครบสิบสองชั่วโมง อุ๊ย เจอพอดีเลย
เฮ้ยมันยังไง
เฮ้ยมันยังไง
ไม่ต้องงงเดี๋ยวขอชนกัน
เฮ้ยไม่ใช่จิงโจ้
มันด่าเราว่าควาย
โลบมันเอาน้ำอีจีโอฉันไปกินแล้วอ่ะซื้ออะไรมาให้กินหน่อยดิ
โออิชิ เดือดร้อนใช่อีกแล้ว
เจ้าอ้วนเอาไปอุ่นเร็ว
อุ่นไรแถวนี้ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรอก
เนี่ยผมซื้อพิซซ่ามาเลี้ยง
เอาของใครมา
ผมก็พูดอยู่ผมซื้อมา กินไม่กิน
อืมกินกินกิน
ไปอุ่นสิ
คุณสิไปอุ่น
อืมสามนาทีไฟแปดร้อย
เอ้ยให้มันรู้เรื่องนะ
อืมผมรู้ สามนาทีหมุนไป เอ้าเจ้าอ้วนหายไปไหนน่ะ
ผมอยู่นี่รอกิน
โอ้โห เตรียมรอนะ
เรื่องกินขอให้บอกเพราะผมไวนะ
<coughs> ตรงแบบจริงเหรอไหนมาเช็คหน่อยดิ
นางเป็ด
รู้ฉันรู้คนป่วยต้องกินก่อน
มาไวๆผมจะให้คนป่วยนะ เออรู้หน้าที่แกลงแกหลอดไปเลย
อืมฉันทำตามหน้าที่แล้วนะ ส่วนแกทำอะไร
เฮ้ยชายหมอเขาไม่ได้บอกเหรอว่าให้กินเป็นเพื่อนคนเจ็บอ่ะใช่ไหมอ้วน เห็นไหมล่ะ
เหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมชั้นเชิงวงการนี้ไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้
เจ้าชายแกไปหาของสี่เหลี่ยมมาไปยังไม่ครบสิบสองชั่วโมงง่ายๆหรอก
ต้องเป็นผมแล้วสินะ
ได้มาละนมวัวแดงจากจีนพอใจไงยัง จะได้เอามากินกับขนมปังแฮ่ หายไปไหน
หายไปแล้ว เพราะฉะนั้นแกก็ต้องไปหาขนมปังมากินคู่กับนมมันจะได้คู่กันนะ
<laughs> ฉันไม่น่าเล่นเกมแพ้กันเลยเนาะ
คือเราก็ต้องรอ แล้วทำไมเราต้องบอกว่าต้องกินคู่กับขนมปังอ่ะถ้ามีคนมาเอาไปอีกล่ะ
ตรงไทยเลยเนี่ยตรงไทยสี่เหลี่ยมผืนผ้า อืม
เฮ้ยอย่านังเป็ด โดนหยิบไปอีกแล้วเดือดร้อนจะโรยอีกแล้ว เจ้าหลิมไปไหนอ่ะนิกกี้จะยืมสายชาร์จอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้นั่งเฝ้า
อ้าวแล้วหมอเขาไม่ได้นั่งท่านี้ไม่ใช่เหรอ เจ็บขาไม่ใช่เหรอ
เจ็บขาไม่ได้เจ็บมือ
แล้วนี่กินพิซซ่าไม่แบ่งกี้เหรอ
ของน้องเป็ดมันอะ
อืมแล้วกล่องถึงไหนอ่ะ
โยนไหนก็โยนไป เป็นผมนะจะโยนทีเดียวลงถังขยะแต่คุณไม่มีปัญญาหรอก
อ้าวนี่ท้าเหรอ ท้ากี้เหรอกี้โยนลงถังขยะได้นะ
เก่งจริงคุณโยนสิ
ท้าใคร
ท้าคุณไง
ดูนะจะโยนไปหน้าประตูแล้วมันจะหมุนกลับมาแบบมูแมลง
เจ้าอ้วนขวดน้ำคุณไหนกินน้ำไม่กินยาเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยใครโยนอะไรมาผ่านหน้าผมสองเซนติเมตร
เป็นไงเจ้าอ้วนกี้โยนไปหน้าประตูเลย
เฮ้ยใครโยนมา
กี้เองก็เจ้าอ้วนมันหาบอกว่ากี้โยนไม่ได้หรอก
มันอันตรายคุณรู้ไหมของพวกนี้อย่าเอามาโยนเล่นในบ้านนะอาจจะโดนของคนอื่นได้
รู้แต่ไม่ทำ
อ้าว เข้าใจไหมเจ้าอ้วนการโยนการอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีรู้เปล่าฮะ เฮ้ย
Okay. Yeah.
อ้าวหลุดมือไปตอนไหน
คุณนี่ปลอมจริงๆนะเนี่ยมันอันตรายภายในบ้านนะ
อ้าวรู้นี่
แล้วคุณจะโยนมาทำไม
แล้วคุณโยนมาทำไม
หยุดเลยทั้งคู่อ่ะห้ามโยนสิ่งของภายในบ้านนะครับเดี๋ยวมันเกิดอันตรายได้
นี่คือสายยืดออกกำลังกายสามารถยืดได้ทุกท่า
รู้ลูกปลาวาฬ
ทำไมแกพูดกับฉันอย่างนี้ฉันเอลซ่านะเนี่ย
เอลซ่าที่อยู่ในท้องปลาวาฬ
โอ๊ยแกจะให้ฉันอะไรเกี่ยวกับปลาวาฬจนได้เลยเนี่ยอู้
ฉันละรำคาญหน้าพวกแกสองตัว
คิดว่าพวกฉันไม่รำคาญหน้าแกบ้างเหรอ
มีเพื่อนแบบแกเนี่ยนะฉันไม่ต้องตอบโต้อะไรเลย
แกตอบโต้อะไรแกอยู่ในท้องปลาวาฬ
โอ๊ย สายพวกเนี้ยนะต้องหาที่เกี่ยวเช่นหูนางเป็ด
เฮ้ยแกตลกมากดิแกตลกมากดิฮะเดี๋ยวหูฉันก็หลัด
หลุด
เออ เด็กคนนี้หน้าตามันลอกดีนะไม่น่าโตเลย
โอ้ยโง่จริงๆโง่จริงๆแกแค่เปิดประตูนะแล้วก็เอาประตูอะหนีบไว้
อ๋อโอเคอ่ะปิดปิดปิด
อุ้ยแต่ปิดไม่ได้ว่ะ
งั้นแกล้างๆไว้ให้หน่อยได้ปะล่ะ
อืมอืมสลับกันเนาะ แกอย่ายืดแรงฉันรั้งไม่ไหวนะน้ำหนักแกเยอะ
อุ๊ย โจเจโจเจโจเจ
แกอย่าเดี๋ยวโดนหน้าฉัน
แกมีปัญญาดึงแค่นี้เหรอ
เอ้ยฉันน่ะนะดึงได้ถึงหัวนางเป็ดเลย
ฉันบอกว่าแกอย่าทำเดี๋ยวสายมันดีดมา
และมันก็จะเกิดอันตรายภายในบ้านได้
แกอย่าดึงเยอะดิฉันรั้งไม่ไหวพลังแกเยอะแกอย่าดึงแรงอย่าดึงแรง
จิจ้าจิจ้าจิจ้า
เสียงอะไรโดนบอก
สายมันมันโดนบอก
เจ้าโลถ้ามันสูงก็บอกนิดนึงโดนหัวฉันแล้วน่ะ
เรามาดูความเป็นจริงนะคะเวลากินน้ำเสร็จแล้วควรทำอย่างไรก็ต้องใส่ถุง กินน้ำเสร็จแล้วก็ต้องใส่ถุงดีๆนะจ๊ะนักเรียน อุ้ยโยนเลยเหรอ
เก็บดีๆนะจ๊ะ
เมื่อยอ่ะ
ถอยไว้หน่อยค่ะเชฟมันไม่ได้โชว์ความสามารถ
ไปยืนริมประตูเลยค่ะเชฟ มันจะได้โชว์ความสามารถหน่อย
เดี๋ยวผมเก็บทีเดียวนะครับ
นี่แหละค่ะความเป็นจริง สิ่งที่คิดเดี๋ยวก็คงมีคนมาช่วยเรา
ตามนั้นเลยตามที่คิดเชฟเดี๋ยวหนูช่วยเก็บสายไฟ
เชฟเดี๋ยวหนูช่วยเก็บกระทะกับเตา
เดี๋ยวหนูเก็บถ้วย
อืมใช่ครับ
Okay. Yeah.
ไม่ต้องห่วงนะครับผมช่วยเอง
ความเป็นจริงเดี๋ยวก็คงมีคนมาช่วยเชฟเก็บสายไฟแล้วก็เก็บของทั้งหมด
ตัวเลงไปดูหนังกันไหมวันเนี้ย
อืมผมไม่ค่อยมีงบว่าจะกลับไปนอนนะ
อืมไปดูก็ดีเหมือนกันนะช่วงนี้ปิดเทอมหนังลดราคาอยู่
ดูเรื่องอะไรดีจ๊ะ
เรื่องอะไรก็ได้นะครับที่จะดูกับเตง
ทุกวันนี้อะนะสิ่งที่คิดกับความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเชฟกินเสร็จก็ต้องไปลบกระดานอีก
ไม่ต้องเดี๋ยวหนูจัดการให้
จริงเหรอ
รีชายไปเร็ว
อะไรอ่ะอาสาเองก็ไปเองดิ
ต่อแถวนะช่วยเชฟ
ผมลบไก่
สามัคคีดีมาก
รี่ลบอะไรก็ไม่รู้จานใส่ข้าว
นี่เลยคือสิ่งที่เชฟคิด
เอ้ยมาแค่นี้ก็กินแค่เนี้ย มามามาเตรียมกินหมูของผมเยอะสุดนะ
เจ้านี่พูดเยอะ
โอ้โห หมูของชายหลิมนี่วิววาวิบวับ
แน่นอนแล้วใจคอจะนั่งดูอย่างเดียวเหรอฮะ
ได้ได้เดี๋ยวผมช่วย
ผมเดินไปล็อกประตูก่อนกันน้ำเป็ดเข้า
มาแวว
เอาแล้วทำไมคุณไม่เตรียมอาหารมา
เอาฉันก็เตรียมจานมาเพื่อมาแชร์กับพวกแกไง คุณไม่ได้บอกบอกแค่ว่าการแชร์และนี่คือการแชร์จาน คุณฝากบอกแพรรี่ว่าอะไร
เอาของมาแชร์
สิ่งของคือทุกๆอย่างไม่ได้ระบุนี่ว่าเป็นอาหารน่ะเออ ทำงานทั้งวันได้แค่พันห้าเดินไปเดินมาได้ห้าพันโอ้ยผ้าเยอะเลย โอ้ยงานตึมต้องมานั่งเลี้ยงผ้าอีก โอ้ยขี้ดงขี้ได้เต็มไปเบิด ได้ชั่วโมงละยี่สิบจะเอาอะไรไปชงไปแชร์
งั้นแกก็อดกิน
เออฉันไม่แชร์ด้วยก็ได้